เฮ้ยไม่ได้กลับมาที่เกาะซะนานเลยนะพี่ฝนนะ
คิดถึงกันบ้างมุ้ยอ่ะ
อย่าเดินวนเวียนหัว เอาละเดี๋ยววันนี้พี่เอกจะมาสร้างโรงเห็ดเล็กๆตรงบริเวณนี้นะมันว่างอยู่อ่ะ
ลองเหตุเหรอ
ใช่โรงเห็ดเนี่ยลักษณะของโรงเห็ดคือมันต้องมืดๆอ่ะ
ถ้ามืดๆฝั่งนี้ก็พอได้อยู่นะ เพราะว่ามันมีต้นไม้เยอะอยู่เหมือนกันแหละ
พี่เอกว่าจะทำติดกับบ้านเวลาไอ้นั่นออกมาปุ๊บก็มาเอาเห็ดไปตอนเช้าไปทำกับข้าว้กินนะ
โอ มาเก็บเห็ดกินว่างั้น
ใช่คราวนี้พี่เอกจะวาง5ล็อกก็พอนะ1 2เอาตรงกลางเป็นอะไรดีอ่ะจะได้รู้ว่านี่คือตรงกลางอ่ะ
เออ
<laughs>
พี่ฝนก็ไม่ค่อยเข้าใจเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ฝนไปปลูกผักรอก็แล้วกัน
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวสักพักมานี่นะ
ให้พี่ฝน ช่วยทำอะไรอ่ะ
เอา3 4เอาประมาณนี้แล้วกันนะ โรงใหญ่แค่นี้ก็พอแล้วมั้งพี่ฝน
ก็ลงเห็ดไม่ต้องใหญ่มากไง ถ้าแบบมันเยอะใหญ่มากแล้วเก็บกินไม่ทันเรามีกันแค่2 คน
เนาะ1 2 3 4 5มันใช้พื้นที่อยู่ประมาณ25ล็อกอ่ะ
แค่นี้ก็กว้างมากพอแล้วนะ
พี่เอกว่าจะทำโรงแค่นี้ไงพื้นจะเอาพื้นนี้เลยเปล่าอ่ะ
พื้นนี้เหรอ พื้นนี้ก็ได้นะ
หรือว่าจะเอาพื้นเป็นไม้ดีนะ
ก็ได้ทั้งนั้นน่ะ
แล้วเห็ดมันปลูกอะไรอ่ะ
เห็ดมันก็ต้องปลูกกับนี่ดิดินน่ะไม้อะไรเงี้ย
จริงๆเห็ดมันขึ้นได้ทุกที่อะพี่เอกปลูกบนก้อนอิฐนี่เลยแล้วกันนะ
ปลูกบนก้อนอิฐได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ <laughs> ก็ไม่รู้ว่ามันเรามีอิฐเยอะเราก็ว่าจะใช้อิฐนะอิฐทำเป็นพื้นอย่างเงี้ย ดีไหมอ่ะ
อันนี้ยกสูงขึ้นมาแล้วใช่ป่ะ
ยกขึ้นมาแล้วไงเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเทด้วยแล้วก็เวลาเห็ดมันเกิดมันจะได้ไหลออกไปรออยู่ตรงนู้นไงเอาออกข้างไหนดีอะ
ออกข้างหน้าไง ออกทางนี้ออกทางปากประตูนี่นะ ทางนี้เป็นประตูนี่เนี่ย
ออกทางพี่ฝนเอาทางประตูทางนี้เหรอ
ประตูทางนี้แหละ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่เอกก็จะวางเห็ดแบบนี้เอาเห็ดต้นเชื้อวางไว้2อันอย่างนี้นะ ดีละแล้วก็เดี๋ยวก็ล้อมขึ้นไปอย่างนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้พี่ฝนด้านข้าง
ได้ยังเนี่ย
เดี๋ยวรอก่อนใจเย็นๆนี่ใจเย็นนี่ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะเดี๋ยวตัวเห็ดมันจะอยู่ข้างบนนู่นนี่อย่างนี้
แล้วเรามีเชื้อเห็ดแล้วเหรอ
พี่เอกมีอยู่2ต้นไง
พี่ฝนเอาอันนี้ออกดีกว่า
แล้วก็
โอ้ ของเต็มเลย
เรามี specture lock อยู่ด้วยนะเพราะนั้นเดี๋ยวพี่เอกก็จะเอามาทำเสาแล้วกันเสาโรงเห็ดแบบนี้นะ
ของเต็มแล้วอ่ะ
ของเต็มแล้วก็เปลี่ยน
โอ้เต็มทุกกล่อง
นี่ 2อัน 2อัน2อันอย่างนี้ตึ๊บ ขึ้นไปอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่เอกจะทำหลังคาโรงเห็ดไว้คือโรงเห็ดมันต้องค่อนข้างมืดไง เห็ดนะเข้าใจคำว่าเห็ดไหม
เข้าใจรู้แล้ว
นี่วางงี้ขึ้นไปนี่ปุ๊บนี่มันจะอยู่ตรงนี้ไงหลังคาเป็นหลังคาทรงตัดธรรมดาแล้วกันนะ ขี้เกียจขึ้นไปทำหลังคาข้างบนแล้วอ่ะ เห็ดมันก็จะมาแบบนี้นะทุกคน แล้วข้างๆพี่เอกก็จะเอาไอ้เนี่ยเดินมาอย่างนี้เลย โรงเห็ดอาจจะไม่ได้สวย เหมือนกับที่ทุกคนคิดเอาไว้นะ แต่พี่เอกก็จะทำให้สวยงามที่สุดแล้วกัน
ไม่ได้สวยเหมือนที่ทุกคนคิด
เอาละ คราวนี้ ข้างบนเนี่ยพี่เอกก็จะใช้เป็น ท่อนไม้เลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้อีกสีนึงแล้วกันนะ
แล้วมีเห็ดแล้วเหรอเก็บมาแล้วใช่ไหม
มีแล้วเห็ดนะเก็บมาแล้ว ต้องมืดๆหน่อยอ่ะข้างบนอ่ะ เอาละ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ โรงเห็ดของพี่เอกนะ แล้วเดี๋ยวเห็ดมันก็จะมาเกิดนะ แต่ว่าข้างบนเจ้าสูงไหม เอาแค่นี้ก็พอเนาะ
ไม่ต้องสูงมากโรงเห็ดนะเพราะว่าเขาจะต้องมีการเพาะเชื้อต้องหมักบ่มเข้าใจไหม
หมักบ่มเลย
เออมันต้องได้แบบความชื้นเยอะๆ ต้องมีความชื้น
งั้นเอาเป็นท่อนซุงไปไว้ข้างหน้าแล้วกัน ไม้ก็เอานี่ไปช่วยแล้วกันเนาะ แล้วก็พี่เอกไม่มีขวานแล้วขวานหาย
หวานอยู่นี่อ่ะ
ขอยืมหน่อยได้ไหม โอ้ ขวานไม้ไม่เอา
โอ้เรื่องเยอะเอาคืนมา
เอาไปไปไป เราก็นึกว่ามีขวานดีๆกว่านี้
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ย เรามีก้อนหินเหลืออีก3ก้อน ทำไมก้อนหินเหลือน้อยจังเลยอะ ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่พี่ฝนย้ายมาตรงนี้แล้ว
อ๋อ นี่พี่เอกมีก้อนหินอีกต้อง64
เนี่ยย้ายมาตรงนี้เพราะว่ามันเต็มแล้วอ่ะ
ตรงไหนอะ
นี่ไง
อ๋อ เออ ย้ายไปก็ดีนะ กำลังจะบอกว่าให้ย้ายของอยู่พอดี เกะกะตรงเนี้ย เอาละ ได้ขวานมาแล้วทุกคน คือพี่เอกก็จะวางแบบโซนมาข้างหน้า มันจะมืดๆหน่อยนะทุกคน มันจะไม่ได้แบบสว่างมากนะ เพราะมันเป็นโรงเห็ด ถ้ามันสว่างมากเดี๋ยวเห็ดมันจะไม่ขึ้นไง ตรงนี้วางมาแล้วเราก็ใช้ไม้แบบนี้ เฮ้ย เราไม่ได้เอาขึ้นข้างบนแล้ว พี่เอกว่าจะวางให้มันเป็นทรงออกมาซะหน่อย เอาใหม่ ปึ๊บ แล้วก็เอาไม้แพลงธรรมดาลงไปใส่
ได้ยัง
เกือบได้ละ เดี๋ยวพี่เอกจะ
นี่ย้ายของ
ทำฐานด้านบนขึ้นมาอย่างนี้นะ
โอ้ เต็มหมด ของเต็ม
เต็มเลยเหรอ
เต็มเลยเดี๋ยวไว้ตรงนี้ให้หมดเลย
ตรงนี้มีตั้ง64 อันนี้มี50 นี่เสามันก็จะยาวอย่างเงี้ย นี่เห็ดก็จะเกิดตามแนวเสาพวกนี้ด้วยพี่ฝน นี่ เฮ้ย ไม่ใช่ทางนั้น
โอ้ทำออกมาแล้วเออก็ดูดีนะ
ใช่ ดูดีแหละ ไม่ใช่ก็ดูดีอะ เอาแล้วนะ ฟึบ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอพี่เอกขึ้นไปตรงนี้ก่อน แล้วก็อันนี้เราก็จะวาง คือเพื่อความสวยงามเท่านั้น ไม่มีอย่างอื่นเลย <laughs> ที่วางแบบเนี้ย มันก็จะเป็นแท่งๆมาอย่างนี้นะ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันทุกคน เราก็เอาไม้แผงวาง อ้าว พี่ฝนอะไรกองข้างล่างเกลื่อนเลย
นี่ไงกำลังเก็บอยู่เนี่ยตีกล่องมาไง
นี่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  เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่เอกค่อยมาโละทิ้งนะ เพราะว่าพี่เอกจะต้องวางไปในแนวนี้ นี่วางในแนวนี้ คือตรงเนี้ยมันเป็นคานบนไง มันก็เลยต้องวางแบบนี้ทุกคน มันจะได้ดูแบบเป็นเสาเป็นเสาหน่อยนะ มันต้องมืดอ่ะต้องมืดเท่านั้นถ้ามันไม่มืดมันจะไม่สวย มันต้องมืดอย่างนี้เนี่ยทุกคนเรียบร้อยแล้วก็ฟันนี่ออก โป๊ะเราไม่ได้ใช้ละ ถ้าแดดมันก็จะลงตรงนั้นใช่ไหมอันนี้ตรงนี้เราจะใช้เป็นไม้นี่แทน
เสร็จยังอ่ะ
ยัง ลงเห็ดอาจจะทำไม่นานนะเดี๋ยวแต่ว่า เราสามารถใช้เป็นอาหารที่เป็นแหล่งโปรตีน ดีมากๆเลยนะจะบอกให้
โอ้ มันต้องมืดตึ๊บๆเลยใช่เปล่า
มืดแต่เราไม่มืดมากมืดมากเดี๋ยวเราจะมองไม่เห็นเนาะ เอาแล้วนะตรงนี้ต้องออกมาอีก1ล็อกนะไม่เป็นไรออกมา1ล็อกก็1ล็อก
เดี๋ยวต้องปักเทียนตรงนี้ก่อน
เอ้ยอันนี้ผิดอันอันนี้ต้องใช้สเปกเจอร์เพราะว่าพี่เอกอยากให้มันเป็น2สีสะใจ
สองสีอีก
2สีไงมันสวยกว่าสีเดียวไง โอเค ด้านข้างทำแล้วนะทุกคนคราวนี้
อะไรอย่าคิดไม่ออกเหรอว่าจะทำอะไรต่อ
คือมันอย่างนี้เราต้องฟันนี้ออกไปก่อนเดี๋ยวก่อนนะคือตรงเนี้ยพี่เอกอยากให้มันเป็นขอบแต่ว่าอยากให้มันมองเห็นด้วยทำไงดีอะ เอาเป็นไม้นี่แล้วกันนะ เอาไม้นี่ไป คือถ้ามันไม่มืดอ่ะมันก็จะไม่เกิดไงเห็ดอ่ะ นั่นแหละคือปัญหาของการวางเห็ดในบล็อกพวกเนี้ย เป็นฟาร์มที่จะมืดที่สุดตั้งแต่ทำมา <laughs> ต้องใช้ความมืดเยอะๆหน่อยนะทุกคนนะเอาละคราวนี้ก็ฟัน
ตอนนี้ข้างนอกก็จะมืดแล้วเนี่ย
ใช่ข้างนอกก็จะมืดแล้วเอาละคราวนี้พี่เอกก็จะเอาเห็ดไปใส่แล้วนะ พี่เอกมีเห็ดที่เก็บเอาไว้ตั้งแต่ตอนลงไปดำน้ำครั้งที่แล้วนู่น แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรกับมัน เรามีเห็ดอยู่ทั้งสิ้น2ชนิดพี่ฝนมาดูนี่ดิ
ไหนหรอ
นี่อันนี้คือเห็ดธรรมดาพี่เอกก็จะเอามาวางแบบเนี้ยมันก็ขึ้นเลย
เฮ้ยขึ้นเลยเหรอ
แล้วก็เห็ดนี่ก็วางตรงนี้
เฮ้ยขึ้นเร็ว
อันนี้ยังเหลือเห็ดอีกนะแต่ว่าพี่เอกเอาเห็ดที่เหลือเป็นเชื้อไปเก็บไว้ก่อน
แล้วอย่างนี้เราจะเอาไอ้นี่มาใช้ได้เลยเปล่าเดี๋ยวไปเอาของก่อน
เอาอะไรเหรอ
กระดูก
พี่เอกอยากได้ถังใส่น้ำอ่ะมันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้มานานเถาวัลย์บังไอ้นี่แล้วประตูบ้านเอาไม่ได้อยู่นี่เหรอ ถังใส่น้ำของข้าพเจ้า
โอ้ย กระดูกหมดแล้ว
โอ้มาเรียงไว้ซะสวยเชียว ถังใส่น้ำมีแต่ถังใส่ลาวาพี่ฝน ทำไงดีอะ
อยู่แถวนี้เปล่า นี่ไงถังน้ำอยู่นี่
เหรอถังลาวาเก็บลาวาเนี่ยสำคัญเราต้องเก็บมันเอาไว้นะ อยู่ไหนอะ
อยู่ฝั่งนี้ไง
ตรงไหนนี่
เนี่ยฝั่งผึ้งอ่ะ
ฝั่งผึ้งเหรอโอเคโอเคโอเค เฮ้ยมันมืดแล้วเหรอ เพิ่งทำได้แค่แป๊บเดียวเอง
มืดแล้วเดี๋ยวจะเอาปุ๋ยไปลองใส่เห็ดดูดิ
ไม่ต้องใส่เห็ดนะเดี๋ยวเขากระจายเองเขาเป็นสปอร์ อยู่ตรงไหนอะ
จะลองใส่ให้เร็วๆนี่ผึ้งไงรังผึ้งน่ะ
เนี่ยเหรอ เจอแล้ รู้เปล่าทำไมพี่เอกถึงต้องเอาน้ำมา
ไม่รู้อ่ะ
ก็เพราะว่าเวลาเห็ดมันจะเกิดอ่ะ เห็ดมันจะเกิดตรงเนี้ยพี่ฝน
ไม่หรอ
เวลามันเกิดเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าไม่มีน้ำไหลมานะ เห็ดอ่ะมันก็จะไม่สามารถที่จะกระจายตัวออกมาได้เราต้องเข้ามานั่งทุบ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 มัน
เขาจะไม่งอกเหรอ
แต่รอบนี้ทำไมเกิดช้าจังเลยอ่ะ หรือตรงนี้มันสว่างนะ เอาออกก่อนดิ
มันจะไม่งอกเหรอ
ต้องมืดมืดอ่ะ มืดมืด มืดมืดแล้วเดี๋ยวมันจะงอกนะพี่เอกติด
โอ้ยพี่ฝนใส่ปุ๋ยไปตั้งเยอะแล้วไม่เห็นเขางอกเลย
ไม่ต้องใส่เห็ดเขากระจายตัวออก เอาละ เดี๋ยวพี่เอกจะทำไอ้นี่เพิ่มอีกที่ขุดหิน เพราะว่าตรงนี้มันเกะกะ เกะกะ เกะกะ เราต้องเอาออกนะ แล้วก็หินขึ้นไปใส่ข้างบน 1 2 3 แบบนี้
เฮ้ยมีแมวอ่ะ
มันมีคนก็ต้องมีแมวไง
แมวจมน้ำ
จมเลยเหรอ เดี๋ยวเขาก็ลอยขึ้นมาเปล่า แล้วเมื่อไหร่เห็ดมันถึงจะงอกเนี่ยพี่ฝน
ก็นั่นน่ะดิ
งั้นต้องรออีกนานเลยใช่ไหม มันจะเป็นเหมือนตู้เก็บเห็ดอ่ะ เอาละ ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่เอกไปตักน้ำมาเทก่อน เอาน้ำตรงนี้แหละทุกคน ปั๊บ แล้วก็ทำอย่างนี้เลยนะ เนี่ยก็จะต่อขึ้นไปข้างบน เหลือ อันนี้อยู่5อัน อันนี้แหละง่ายดี ปึ๊บ โชะ 2 3 4 ตรงนี้คือตรงกลางใช่ไหม 1 2 3 4 คงประมาณแถวๆนี้นะ แล้วเพจก็จะทุบออกนี่ ตรงนี้1บล็อกนี่ ก็ลงไปอีก1บล็อก เอ๊ะ ไม่ใช่แล้วแฮะ
ได้ยังอ่ะพี่ฝนกำลังช่วยชีวิตแมวอยู่
ไม่ใช่ละ เพจจะต้องทุบบล็อกตรงนี้ ผิดบล็อก ผิดบล็อก ช่วยชีวิตแมวไหม
เขาจะจมน้ำไง
แล้วเพจก็เทน้ำลงไปตรงนี้เลย 1บล็อก ปึ๊บ อุ๊ย ตกนี่ แล้วน้ำก็จะไหลลงมาอย่างนี้พี่ฝน
ได้ไหมอ่ะ
โอ้ น้ำไหลลงมานะ แต่ว่าน้ำไหลยังลงมายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือพอมันไหลลงมาเสร็จปุ๊บอะ พอมาโดนตรงเนี้ย มันก็จะชะล้างเห็ดลงมาตรงเนี้ย อ้าว โปเตโต้พี่เอกแตกซะแล้ว
เป็นไงมั่งอ่ะได้ไหม
ได้ แต่ว่า
เย้พี่ฝนช่วยชีวิตแมวได้แล้ว
นี่พี่เอกก็ต้องเอาอิฐเนี่ยวางให้ครบก่อนนะตรงนี้ มันก็ต้องกว้างออกไปอีกพี่ฝน
น้ำออกมาแล้ว
ใช่นะมันออกมาแล้ว นี่ต้องเลยมาอีก1อัน มันจะหล่นลงมาอย่างนี้พอดี
เอาดูดิโปเตโต้พังหมดเลย
ไม่เป็นไรปลูกใหม่ก็ได้ งั้นเดี๋ยวพี่เอกเอามาตรงนี้เลยแล้วกันนะ ถึงเวลาเราก็แค่แบบเดินมาเอาเห็ดอะ มันงอกช้าแท้ ไปตักมาอีกกระป๋องดีกว่า
ต้องตักน้ำมาโรยๆเหรอ
ไม่ใช่ให้น้ำมันไหลไง พอเห็ดมันงอกมันเกิดขึ้นมา เดี๋ยวมันก็มีน้ำตรงนั้นนะเป็นตัวช่วยมาไง เดี๋ยวพี่เอกเจาะไปอีกหนึ่งรูดีกว่า โชะอเดะ แล้วก็เอานี้ลงมาทุกคนมา
เห็ดไม่เห็นจะงอกกระจายเลยอะ
เดี๋ยวมันก็งอก มันรองอกอยู่ไง แล้วพี่เอกก็ขุดตรงนี้อีกหนึ่งที่ นี่บล็อกมันก็จะเท่ากันละ แล้วพี่เอกก็เอาน้ำใส่ลงไปในบล็อกนี้ บล็อกนี้ โชะให้ เป็นไงบ้างอะ
รอดูเห็ดเมื่อไหร่เห็ดจะงอกสักที
เดี๋ยวมันก็งอก คราวนี้พอมันงอกขึ้นมาเนี่ย มันจะงอกแค่ประมาณ5ต้นต่อ1อันน่ะ เดี๋ยวพอมันงอกมาใช่ป่ะ น้ำที่ของเป็นของเห็ดมันก็จะไหลออกมาตรงเนี้ย
ไม่เห็นจะมีอะไรออกมาเลย
มีดิ เฮ้ย ไม่ได้ไง สงสัยพี่เอกต้องขึ้นไปตรงนั้นอีก1อัน เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวมันก็งอกที่ผลใจเย็น เฮ้ย เดี๋ยวก่อน วางผิดบล็อก โอเค
มันเหมือนมีอะไรมาอยู่ตรงนี้นี่
ตรงไหนอะ
แมวหรือเปล่า
แมวจะมาอยู่เลยตรงนั้นน่ะ โชะ เอาน้ำขึ้นมาก่อน ฟันใหม่ ปั๊บ แล้วก็ต่อขึ้นมาอย่างนี้ ฟึบ ฟึบ แล้วก็เทน้ำลงไปตรงนี้ โชะ แล้วเพจก็เอาออกได้แล้วคราวนี้
อ๋อมันเป็นเงาสะท้อน เป็นเงาสะท้อนของคบเพลิง
ไหนอะ
ในน้ำ
ในน้ำเหรอ นั่นไง เสร็จแล้วเดี๋ยวเห็ดมันก็จะไหลลงมารวมกัน ก็จะหล่นลงมาแถวๆเนี้ยพี่ฝน ตรงเนี้ยเนี่ยแถวๆเนี้ย
ไหนอ่ะไม่เห็นงอกเลย
เดี๋ยวมันก็งอกไม่ต้องกลัว แค่ตอนนี้มันยังไม่งอกแค่นั้นเอง ตอนนี้เราก็เดี๋ยวไปหาอะไรทำกันก่อนก็ได้ ทำอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวมันก็งอกอะนะ
ต้องรอพรุ่งนี้เช้าเปล่า
นั่งเฝ้า <laughs> นั่งเฝ้าเห็ดกันอยู่อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เฮ้ยพี่ฝน
อะไรเหรอ
นั่นไงมันออกมาแล้วนี่ไงอยู่ที่พี่เอกอันหนึ่ง
อะไรออกมา
นั่นไงเห็ดนั่นไง
ไหนอ่ะ
นั่นไงมันไหลมากองกันเห็นเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยจริงด้วย
อ๋อ
โอ้เห็ดจริงๆด้วย
หยิบมากินได้นะ
หยิบมาแล้ว
เดี๋ยวก่อน เห็ดเนี่ยมันมีอะไรที่แปลกๆอยู่อีกอันนึงนะ พี่เอกไม่รู้ว่าจะทำแบบนี้กับเห็ดได้ไหม
กินได้เลยว่ะ
เอาตามมาตามมา
กินได้ไหมเดี๋ยวขอกินคำหนึ่ง
เอาไปรวม2อันก็ทำเป็นซุปเห็ดได้นะ ซุปเห็ด
รวมสองอันเหรอ
2อัน 2อัน นี่ เข้ามา เข้ามา
ไปไหนจะไปไหนจะกิน
เข้ามา
เห็ด
กินเห็ดเนี่ย เดี๋ยวพี่เอกลองเอาเห็ดเนี่ยปักเข้าไปในตัววัวก่อนนะ เอ้ย ใครเปิดประตู
ปักวัวทำไมอ่ะ
ใครเปิดประตูไว้ตรงเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวปักวัวนะ
ปักทำไมอ่ะ
ปักวัวให้เป็นวัวเห็ด อ้าว ปักไม่ได้
ปักวัวเห็ดเหรอ
ปกติมันปักได้นี่นะ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อไม่ใช่อันนั้นพี่เอกลงมอสมันถึงปักได้ ก็คือเราสามารถที่จะทำให้วัวมีตัวเป็นเห็ดขึ้นมาข้างบนนี้ได้นะ
วัวมีตัวเป็นเห็ด
จริงๆก็มีนะไบโอมเห็ดอ่ะวัวมันจะกลายเป็นเห็ดไปหมดเลยพี่ฝน
วัวกลายเป็นเห็ดได้ไงกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้พี่เอกก็ไม่รู้อ่ะ งั้น
ไหนลองทำซุปเห็ดที่
ทำซุปเห็ดเหรอ ทำซุปเห็ดพี่ฝนต้องมีเห็ด2อัน
เห็ดสองอันแล้วไงต่อ
เห็ด2อันแล้วก็2อันนั่น3อันเห็ด2อันแล้วก็มีชามอ่ะ
มีชามเหรอ
แต่เราไม่มีเครื่องปั้นดินเผาอ่ะ
เอาแล้วไม่มีอะไรสักอย่างปะโท
มันทำอะไรได้มั่งอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ อาหารอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ซุปเห็ดซุปเห็ดเนี่ยต้องมีถ้วยเนี่ยไม้เนี่ยพี่เอกทำได้ละไม้ปุ๊บ แต่แล้วพี่เอกก็เอาซุปเห็ดนะซุปเห็ดก็ใช้ เห็ดใส่ลงไปในถ้วย
ใส่ลงไปในถ้วย
แบบนี้มีเห็ด2ชนิดแล้วก็ถ้วย1ใบพี่ฝนโยนเห็ดสีน้ำตาลให้พี่เอกอันนึง
โยนเห็ดสีน้ำตาลเหรอ อ่ะ
เอาสีน้ำตาลไม่เอาสีแดง
สีน้ำตาล เอาไป
พอแล้วพอแล้วพอแล้วนี่เสร็จแล้วพี่เอกก็เอาถ้วยขึ้นมาอย่างงี้ถ้วยขึ้นมาอย่างงี้นะ
ถ้วยขึ้นมา
แล้วพี่เอกก็เอาเห็ดใส่อย่างละอันนะอย่างละอันสวยงามปึ๊บนี่ก็จะได้เป็นซุปเห็ดสวยงามเรียบร้อย
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วซุปเห็ดไปซุปเห็ดไป
เราจะทำมั่ง
จะทำมั่งอ่ะทำมั่งก็เอาทำมั่งก็ทำ
ได้ซุปเห็ด
ชามมียัง
ชามไม่มี
เอาชามไปเอาชามไป
ไหนเอาชามอ่ะ
นี่อยู่ตรงโต๊ะนี่
ชามอ๋อเนี่ยเหรอชาม เดี๋ยวเราจะทำซุปเห็ด
ทำซุปเห็ดไปทำซุปเห็ดเอาชามวางนี่ปั๊บแล้วก็เห็ดใส่ปุ๊บ
เฮ้ยได้แล้ว
ได้ซุปเห็ดนี่เลือดลดใช่ไหมกินตับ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 
ได้แล้ว
เฮ้ยอิ่มเลยอ่ะได้ต้อง3 แท่งเลย
นี่ไง น่ากินให้ดู
กินเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ฝนยังเก็บชามไว้ใช้งานได้อีกนะ
โอ้ อร่อยมาก เก็บชามไว้ใช้ได้อีก
อยู่จนเช้าเลย <laughs> เอาละเราก็สามารถทำโรงเห็ดได้แล้วนะพี่ฝนนะ
โอ้ เห็ดงอกมา
นี่ไงเห็
มีซุปเห็ด
ดก็งอกมาแล้วก็ได้ซุปเห็ดมานะ
โอ้ ดีจังเลยนะได้กลับมาที่เกาะเนี้ยนะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่
เอาละอย่างน้อยเราก็ทำฟาร์มเห็ดได้ประสบความสำเร็จแล้วนะทุกคน มันก็ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปใครอยากลองทำก็ลองไปทำกันดูนะจ๊ะแค่นี้นะบุยบุย